สวัสดีครับ เสือพงษ์นะครับ โอเค หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการมาทำคลิปให้ดูใหม่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมบาคาร่าเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่เหล่าคนเล่นตามบ่อน หรือว่าคนที่เล่นเป็นอาชีพเนี่ยเขาใช้กันนะครับ ถามว่ามันใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่แล้วมันดียังไง เพราะว่าเกมบาคาร่าเนี่ยมันจะทำเราเนี่ยไม่สามารถรู้แต้มได้นะครับ ว่าฝั่งไหนเนี่ยจะแต้มเยอะฝั่งไหนจะชนะ ฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีวิธีการนะครับทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเกมบาคาร่าโดยการคาดคะเนนะครับ โอเค วันนี้เรามาด้วยทุนนะครับผม 400 บาทนะครับ เรามาด้วยทุน 400 บาทนะครับ ผมจะเล่นแบบเทนะครับผมวันนี้จะเล่นแบบเทนะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงเล่นแบบเท ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเราไม่กลัวเสียนะครับ เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมไม้แรกเราลงไปที่แดงนะฮะ ก็กินมาแล้วครับผมป๊อก9นะฮะ กินมาแล้วนะครับผมไม้แรก มาดูกันครับ การคาดคะเนนะครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันควรจะออกฝั่งไหนในตาต่อไปนะฮะ ฝั่งไหนน้ำหนักเยอะประมาณนั้นครับผม มันทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเกมบาคาร่ามากกว่าที่เราใช้ดวง หรือว่าหลาย ๆ อย่างนะครับผม ถ้าใช้ดวงเนี่ยไม่ต่างจากพวกผีพนันนะครับ ผมย้ำเสมอไม่ต่างจากพวกผีพนันนะฮะเล่นตามดวงใช้อารมณ์อะไรแบบเนี้ย มันทำให้เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าเวลาลงเงินไปเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้มากหรือว่าได้เสียนะฮะ ได้มากกว่าหรือว่าได้เสียกว่านั่นเองนะฮะ โอเคครับผมไม้นี้เรา8หลังนะครับผมเปอร์เซ็นต์กินมีสูงละ <laughs> เขาไพ่ตอนนี้ที่ผมเดานะฮะใช้คำว่าเดาดีกว่าเพราะมันไม่มีหลักสูตรในหลัก 100% นะครับ เดาว่ามันจะเป็นเขาไพ่แบบ2ตัด1นะครับ ก็คือน้ำเงิน2แล้วก็แดง1แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยออกไปที่น้ำเงิน1เห็นไหมครับไม้นี้ผมก็เทไปเลยครับผมที่น้ำเงินครับผม 1,400 บาทครับ การเล่นนะครับอย่าไปกลัวนะครับผมอย่าไปกลัว เชื่อผมยิ่งกลัวยิ่งเสียนะครับ ผมแนะนำนะครับผมรีบเล่นรีบได้เงินแล้วก็รีบเลิกครับผมได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้มีกำไรก็พอนะฮะ มา ดูเขาไพ่ลุ้นไพ่กันต่อนะครับ เจอกันช่วงดึกๆนะครับวันนี้ <laughs> คู่10บ้าโดยโอ้ฝั่งนู้นก็บอดเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเรา7แต้มแบบนี้อุ่นใจไว้ก่อนครับ เรียบร้อยไม้นี้กินมาครับผมกินมาฮะ เห็นไหมครับว่ามันน่าจะเป็นเขาไพ่2ตัด1อย่างที่ผมบอกจริงๆด้วยนะครับเทคนิคการเล่นไม่ได้มีอะไรยากครับผม1คุณดูเขาไพ่ให้เป็น2รอจังหวะไพ่นะครับ3วิธีการเดินเงินแค่นั้นเองครับผม เดินเงินก็คือสมมติคุณแทงผิด2ไม้ติดนะครับคุณเสีย2ไม้ติดมาแทงไม้ที่3ถูกปุ๊บคุณต้องได้ทุนกับกำไรคืนมานะครับผมนั่นคือวิธีการเดินเงินถ้าคุณยังเดินเงินไม่เป็นนะครับสามารถทักมาขอผมได้นะครับลิงก์ไลน์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยครับผม ทักไลน์มาครับผมเสือพงเป็นคนตอบเองนะครับ ผมเป็นคนตอบเองทุกคนตอบช้าบ้างต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าดูแลทั่วถึงทุกคนแน่นอนนะฮะ มาเปลี่ยนคนแจกนะครับตอนนี้จากทุน400บาทนะครับขึ้นมาเป็น 2,880 บาทแล้วนะครับ มาใครที่ตอนนี้นะครับผมมีเทคนิคในการอ่านเขาไพ่ทั้งหมด7วิธีนะครับเวลาคุณเจอเขาไพ่แบบไหนคุณจะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมคุณจะได้รู้ว่าตาต่อไปเนี่ยควรจะแทงอะไรเจอห้องแบบนี้ควรจะเล่นดีไหมหรือว่าจะเดินเงินแบบไหนนะครับ ผมมีทั้งหมด7วิธีและวิธีการเดินเงินครับผมแทงผิด3ไม้4ไม้ติดมาถูกไม้ที่4ไม้ที่5คุณยังได้ทุนได้กำไรคืนครับผมถ้าอยากเล่นเป็นแบบนี้นะฮะอยากเดินเงินเป็นอยากดูเขาไพ่เป็นทักไลน์มาครับผม นะตอบช้าบ้างต้องขออภัยนะครับผมไม่มีการขายเทคนิคนะครับเทคนิคเนี่ยผมแจกฟรีนะครับผมย้ำว่าแจกฟรีนะครับ ไม้นี้น้ำหนักก็ไปที่แดงครับผมโอ้โหฝั่งนู้นขึ้นด้วย9ว่ะทุกคน9กับ1นะฮะโอ้โหเราป๊อก8ครับผม ฝั่งนู้นไพ่ขึ้นต้นสวยเราขี้เหร่นะฮะแต่สุดท้ายขี้เหร่กินนะครับผมอย่างที่เขาบอกนะครับผมรอแดกไม่ได้นะ <laughs> รอแดกไม่ได้นะครับผม มาเราป๊อก8นะครับตอนนี้นะครับระบบเราขึ้นมา 5,540 บาทแล้วนะครับรวมทุนรวมกำไรนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับเล่นอย่าไปกลัวถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวไม้นี้ผมเทให้ดูเลยไปเทไปที่น้ำเงินนะครับผมเดาว่ามันยังเป็นเขาไพ่แบบ2ตัด1อยู่นะครับผม ไป ไม้นี้นะครับผมขอปรับยอดเงินนิดนึงนะฮะ ปรับยอดเงินนิดนึงเทไปเลยครับผมน้ำเงินนะครับ ผมจะบอกนะครับแล้วเหลือทุนไว้นะฮะ540 บาท อย่าไปกลัวเสียนะครับกลัวเสียเท่ากับกลัวได้เดี๋ยวมาดูไม้นี้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ มาดีๆหมวยดีๆ <laughs> ไม้นี้ 5,000 เลยนะอุตส่าห์ปั้นขึ้นมานะครับ เปิด9กับ8ขึ้นมาอหอคู่แมม <laughs> คู่แมมวิลลี่กูด จะได้ไปต่อไหมครับไม้นี้ เปิดนะ3แต้มโดนซะมั้งอ้าวฝั่งนู้นจั่วนะครับขอ3ขาไป3ขาจั่ว7เข้าไปนะฝั่งแดงเหลือแค่1แต้มนะครับไม่จั่วก็ได้กินแล้วมึง <laughs> ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณน้องหมวยคนนี้นะฮะที่จั่วบางทีแม่งไม่จั่วนะ4แต้มอ่ะเจ้ามือนะฮะ ไปไม้นี้ก็ผมตามเขาไพ่ไปเลย2 ตัด 1นะครับ ทุกคนมาดูเขาไพ่ตามผมนะครับช่องที่2กราฟใหญ่นะครับมาเห็นไหมครับมันออกน้ำเงิน2ลูกแล้วก็แดง1แล้วก็น้ำเงินอีก2ลูกแล้วก็แดงอีก1เห็นไหมครับไม้นี้นะครับผมน้ำหนักผมเทไปที่น้ำเงินนะครับ 10,000 บาทเลยครับ ต่อให้เสียก็ไม่เป็นไรครับผมเสียก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีทุนอยู่ครับผมเล่นอย่าไปกลัวได้ก็เลิกครับผม แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีทุนมาสัก400เหมือนผมเนี่ยได้มาสักหลัก 5,000 หรือว่าหลักหมื่นเนี่ยคุณเลิกได้แล้วเอาจริงๆ 2,000 3,000 ก็เลิกได้แล้วนะครับผมถอนได้กำไรแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ บอกไปดิขอกงมา กงยังดีครับผมยังดีนะ โอ้ยฝั่งโน้นไม่มีแต้มนะครับ จัวกงใบหนูเว้ย5แต้มนะครับผมฝั่งโน้นเสียวไส้ไปเลย ไม่ทันนะครับเห็นไหมครับเขาไพ่2ตัด1จริงๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอดูต่อก่อนเพราะว่าผมว่าเขาไพ่เนี่ยมันจะไม่ออกแม่นๆหรือแม่นมันไม่ออกเป๊ะๆหรือว่าออกง่ายๆให้เราแทงแบบนี้อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมรูปหมาขึ้นแล้วนะ <laughs> ดูที่มันไฮไลท์ไว้นะครับผมเรียกว่ารูปหมานะบางคนเรียกว่ารูปแมวนะฮะเห็นไหมเหมือนแมวไหมหัวขา2อันแล้วก็ตัวแล้วก็ขา2อันนะฮะ <laughs> ต่อขาไปครับผมรูปแมวรูปหมาขึ้นมาแบบนี้ต่อขาไปครับ ล่อไปที่น้ำเงินเลยครับผม 20,000 นะฮะไม้นี้นะ วัดใจกันไป วัดใจกันไปเลยครับ ดูที่ไม้นี้เราจะได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็ น่าจะเลิกแล้วฮะ <laughs> ถ้าได้ก็น่าจะเลิกนะดีๆหมวย ขอ2ขา4มาอย่างดีครับผม7แต้มนะฮะ ฝั่งโน้น เบ้ง1แต้มสวย กงไป กงจริงๆด้วยนะฮะเห็นไหมครับรูปแมวรูปหมาขึ้นมาขอให้ต่อขามันไว้ก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาด้วยทุน 40,000 บาทนะ400 บาทนะครับขึ้นมาเป็นนะฮะ 40,540 บาทนะครับ